สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผม ก็อยู่ที่นานะครับผม มากับ ลุงกอยนะครับผม เอก เอ็ม วี ของผมนะครับผม อยู่ข้างหน้านี้นะครับผม เฮ้ย เหนื่อยไหม
สวัสดีครับผม
โอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี หน่อย สวัสดี เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีครับผม
<laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ โอ้โห อ้าวเจอหลานชายนะครับผมนั่งอยู่นี่นี่เองนะครับ เบนทำอะไรครับ
ระบายสีในเกมอยู่
ระบายสีในเกมเหรอเหนื่อยไหมล่ะ
ใช่ ไม่
หืม เหนื่อยไหม
เดี๋ยวหนูให้ดูรูปใหม่
นะ
เบนครับเบน ดูน้องหน่อยเบน
นี่
ว้าวนะดูนะอ่าดูอ๋อระบายเองเหรอ
ใช่
โอเค เก่งจัง ว้าว นี่ก็จะเป็นหลานชายนะครับผม
อุ้ยอันนี้ไม่มีรูปอันนี้ไม่มีรูปอันนี้ไม่มีรูป
<laughs> ก็จะเป็นนาแปลงนี้นะครับผม รอรถเข้ามาเกี่ยวอยู่นะครับผม เอ่อ ยาวไม่ถึง
น่ารักมานั่งตรงนี้สิ
ยาวอยู่นะครับผม เนื้อที่ก็ประมาณสิบสามสิบสี่ไร่นะครับผม
นี่หนู
ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อยู่กับ กับทีมงาน ทีมงาน